สวัสดีครับพี่น้องพอกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง พอกันวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที นะครับ อยู่นี่แหละพี่น้องสมพานบ่อกบ บ้านหนองขนวนตำบลโพนงาม อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามหาสารคามคือเก่าพี่น้อง เบิ้งลูกกบงามๆพี่น้อง <laughs> ชุดแรกนี่ ชุดแรกของปีนะครับ นี่ พอผมบ่ค่อยมีเวลาได้เพาะนะครับ ใหญ่ไปใหญ่มาอยู่ ได้แต่ค่าหัวอาหารนะครับ เพื่อสนใจก็โทรมาเอาเด้อพี่น้องศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าแปดเก้าเจ็ดหนึ่งงามๆนะพี่น้อง พูดนะ ห้ามว่าพี่น้องว่า มึงใกล้ๆ โอ้ยกบอย่างตัวใหญ่สิมึงนี่ หางทะลุกับตัวใหญ่พี่น้องมึงเนี่ยเลี้ยงอุดมสมบูรณ์ นะครับ ผู้ใดอยากรู้จักวิธีเลี้ยงก็โทรมาสอบถามก็ได้ มาฝึกงานก็ได้พี่น้องผู้ใดอยากมาก็มา ใหญ่บ่ล่ะพี่น้องว่าอ๋อพูดนะ พูดนะกบ อันนี้ บ่มีหางอันนี้มีบ่อันนี้มีหางใหญ่ พูดล่ะลูกออด สมบูรณ์ดีบ่พี่น้องว่า เฮ็ดจังได๋มันค่อยสมบูรณ์พี่น้องมันก็เลี้ยงดีๆแหละให้อาหารเขาสมบูรณ์ ให้อาหารเป็นเวลานะครับ ตรงเวลาเขานะครับ พูดนะ บ่อนี้ประมาณก็สิสองพันตัวเนี่ยคือโดยเฉลี่ยนะครับ บ่อนั้นก็สิประมาณพันกว่าตัวนะครับ นี่ พี่น้องทั้งบ้าน นั่นเป็นไหนเนาะ ทั้งมันแพง นะครับ สองท่านเป็นสั่งไว้ เดี๋ยวผมสิโทรหาเด้อ พร้อมมื้อใดผมสิโทรมาแจ้งนะครับพร้อมแล้วนี่ผมว่า มันสิตัวใหญ่โพดกันไว้ด่วนนะครับ มันจะมีเงินซื้อหัวอาหารพี่น้อง พี่น้องทั้งบ้านน้องเหนือนะครับ เป็นสั่งไว้ พันตัว พี่น้องทั้งโกสุมหมู่นั่นแหละนะครับ ก็สั่งไว้พันตัว แล้วก็ทั้งบ้านยังก็ไปอีกบ้าน ทั้งบ้านน้องโกบ้านน้องก็ลืมถือแล้ว ไม่ได้ไปเดือดพยายามโดนหลายนะครับ คน เห็นบ่พี่น้อง สวยๆนะพี่น้อง ปีนี้ก็คือสิหมดแล้วล่ะยังอีกบ่อหนึ่งอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้นะครับ บ่ทันได้นั่น บ่ทันได้จักสิได้พอพันตัวบ่อีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่ อีกบ่อหนึ่งแต่การ บ่อหนึ่งก็กำลังออกอยู่เลยใส่สองมือนั่นนะครับพวกหัวสีใดจังไดนะครับ ก็พอไปเรียนๆไปแหละพี่น้องใครสนใจก็โทรมาหาเด้อ ศูนย์เก้าหกเก้าสี่เก้าแปดเก้าเจ็ดหนึ่ง เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้องพอกันไม่คลิปหน้า ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เนี่ยพี่น้องสวัสดีครับ